สวัสดีค่ะ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงสถิติหวยออกวันพฤหัสเลขล่างสองตัว เราจะมาดูตัวแรกก่อนเป็นเลขล่างสองตัวที่ย้อนหลังไปสิบปี ว่าจะมีเลขอะไรบ้าง คลิปนี้เป็นแนวทางให้ซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ทางช่องไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันออนไลน์ทุกชนิด ย้ำนะคะ ทุกชนิด เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้นะคะเราได้รวบรวมสถิติหวยออกวันพฤหัสบดีเลขล่างสองตัวย้อนหลังสิบปี เป็นตัวเลขดังนี้มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่คือหน้าตาตัวเลข ตัวล่างสองตัวที่ออกวันพฤหัส ย้อนหลังไปสิบปีจะมีตัวเลขหมวดนี้ค่ะ ถ้าเราดูแบบนี้อาจจะงงและลายตาไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูจำนวนตัวเลขเดี่ยวนะคะที่ออกเลขท้ายสองตัวในวันพฤหัสย้อนหลังสิบปีว่าตัวไหนออกจำนวนกี่ครั้งมาดูกันดีกว่าค่ะ ศูนย์ออกหกครั้ง หนึ่ง ออกหกครั้ง สองออกเก้าครั้ง สามออกห้าครั้ง สี่ออกหกครั้ง ห้าออกแปดครั้ง หกออกแปดครั้ง เจ็ดออกหกครั้ง แปดออกสิบเอ็ดครั้ง และก็เก้าออกแปดครั้งค่ะ สรุปสถิติเลขเดียวเลขท้ายสองตัววันพฤหัสย้อนหลังสิบปีสามลำดับ มาดูลำดับที่หนึ่งค่ะ ลำดับที่หนึ่ง แปด ออกสิบเอ็ดครั้ง ลำดับที่สองออกเก้าครั้ง ลำดับที่สาม มีห้า หก เก้า ออกแปดครั้งค่ะ จำนวนครั้งเลขท้ายสองตัวที่ออกในวันพฤหัสย้อนหลังสิบปี มีดังนี้ค่ะ เลขที่ออกสองครั้ง จะมีเลข ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า ห้า แปด เจ็ด เก้า แล้วก็เก้า สี่ค่ะ มาดูเลขที่ออกหนึ่งครั้งในกลุ่มนี้บ้างนะคะ ถ้าสังเกตแล้วเลขจะกระจายมากๆเลย จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สอง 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 สี่ สอง ห้า สอง แปด สาม หนึ่ง สาม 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 แปด ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก ห้า หก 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 แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด สอง แปด ห้า แปด แปด เก้า สอง แล้วก็ เก้า แปด ค่ะ จากการสังเกตตัวเลขของหวยออกวันพฤหัสเลขล่างสองตัว เลขกระจายค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ แต่ยังไงก็อย่าลืมนะคะ เล่นหวยอย่างมีสติ แล้วอย่าลืมอุดหนุนรัฐบาลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ